ผมรู้สึกว่าต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราอะครับ เนื่องจากว่าสิ่งเนี้ยมันจะทำให้เราเนี่ยอยากที่จะรักษาให้คนไข้เนี่ยหายจริงๆ เพราะเปรียบเสมือนญาติเราที่กำลังป่วย เราจะทำยังไงก็ได้ให้เขาหายไวที่สุด ผมนายแพทย์สุรัตน์ ปราณีนรารัตน์นะครับผมเป็นแพทย์เฉพาะทางทางด้านโรคระบบทางเดินอาหารและตับนะครับ ที่โรงพยาบาลพญาไทหนึ่งนะครับผม ทำหัตถการในเรื่องของการส่องกล้องระบบทางเดินอาหารได้ด้วย ซึ่งสิ่งตรงนี้นะฮะก็จะนำมาประยุกต์ใช้กับผู้ป่วย ร่วมไปกับประสบการณ์ที่เรามีอยู่แล้วทำให้การวินิจฉัยและการรักษาเนี่ยทำให้เกิดประโยชน์ต่อคนไข้ในด้านนี้เนี่ยมากที่สุดอะครับ สาขาวิชาทางด้านระบบนี้นะครับ ผมมีความรู้สึกว่าสามารถที่จะตอบโจทย์และสามารถมองเห็นได้เกือบทุกอวัยวะในช่องท้องอะครับ เราสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนด้วยการใช้เทคโนโลยีการส่องกล้อง ไม่ว่าจะเป็นระบบทางเดินอาหารส่วนบนหรือส่วนล่างนะครับ ที่เรียกว่าการส่องกล้องลำไส้ใหญ่ ผู้ป่วยเนี่ยได้รับการรักษาจากสถานพยาบาลอื่นๆ มาหลายที่ตลอด แปด ปี แต่อาการก็ยังไม่ดีขึ้น จนผู้ป่วยเริ่มท้อแท้ จนในที่สุดเราก็ได้ให้ยาฆ่าเชื้อที่ตรงเป้า ผู้ป่วยอาการดีขึ้นตามลำดับ จนกระทั่งหายเป็นปกติเลยครับ น้ำหนักก็ขึ้นมาเป็นปกติ ก็เคสนั้นรู้สึกว่าเป็นเคสที่ประทับใจมาก